สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับแบทปอนในช่องแมนซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแจก N-Max นะครับ เป็น N-Max อ่า N-Max ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบห้านะครับ เอ้ย N-Max ร้อยห้าห้าห้าหรือร้อยห้าสิบวะน่าจะเป็นร้อยห้าสิบห้านะครับ คันนี้ก็เป็นยามาฮ่านะครับ โอเคครับ คันนี้เป็นยามาฮ่านะ โอ้รถไม่ตรง เดี๋ยวผมแต่งรถก่อนแป๊บนึง มีคนรีรถนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค <coughs> เรามาดูของแต่งกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห คอไม่ค่อยดีครับ เพิ่งไลฟ์สดมาเสร็จนะครับ อ่าจาน จานหน้าเป็นจาน จานโตนะครับ จานแบบใหญ่ๆ ผมก็ไม่รู้ของแต่งเกี่ยวกับ N-Max เลยนะครับ น่าจะเป็นของเดิมยกชุดเลยนะครับ เนี่ย ของเดิมยกชุดเลยนะครับ จานเป็นจานเจาะหรือเปล่า โลเป็นโลแดงนะครับ แล้วก็ท่อเป็นอ้วนอเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับ โอ้โห ดูดูดูคอท่อ โคตรแม่งโคตรพ่อใหญ่ <laughs> อาร์มหลังผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เอ่อดุมหลังนี้น่าจะเปลี่ยนมานะครับ โช้คก็จะประมาณนี้นะครับ โช้คอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้นะครับ เนี่ยของแต่งคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เป็นรถแข่งนะครับ รถก็สีน้ำเงินเทานะครับ สีเฟรมนะครับ โอเค ฟังเสียงกันหน่อยดีกว่า นี่ครับ เสียงท่อเงินก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ไปซิ่ง ซิ่ง ลุย ไป ไป เฮ้ย รถคันนี้เอาไว้ทำงานน่าจะดีนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเลี้ยวง่ายอ่ะ ดูดูดู เอาไว้ทำงานเนี่ย สบายสบายเลยดันโลเนี่ย หลบได้ทุกคนอ่ะ จริงๆ นี่ ยกล้อ ยกล้อด้วย ยกล้อ สนุก สนุกไป ยกไป ยกไป ยาวๆไป ยาวๆไป <laughs> ไป เราไปวิ่งสายสี่กันดีกว่า โอ้ย คนเยอะครับ ตอนนี้ก็ โอ้ เกือบสองร้อยคนนะครับ เยอะไหม เยอะนะ สองร้อยคนนะ ผมว่านะ อุ้ย ไป ไป ไปแล้วครับ ยก แรงจริง โอ้ย ผมไปฆ่าใครแล้วนะ นี่ ไป โอ้ย แรง แรง ยกสวนไปเนี่ยน้อง รู้จักยกสวนป่ะ โอ้ ผมไม่ได้ทำเครื่องนะ เดี๋ยวผมขอทำเครื่องก่อนแล้วกัน ทำเครื่อง ทำเครื่องแปดสิบนะครับ โอเค ทำเครื่องเสร็จเสร็จเสร็จไปเลย ยก ยก ยกแดกแปลกตรงไหน บอกที ยกแดกมันแปลกตรงไหนวะ หึ วัยรุ่น ไป ยาวๆไป นี่ สองร้อยหกครับ เมื่อกี้ไม่เอาจริงนะ ไม่ได้ทำลูกก็เลยยกให้เพื่อนๆไปกันก่อน อุ้ย ไปแล้ว ตามเลย เปิดแล้ว เปิดแล้วก็ตามดิครับ รออะไรครับ มาดิ เดี๋ยวผมวิ่งหัวให้ดูนะ วิ่งหัวให้ดูนะ หัวไหมดูกัน N-Max นะครับ วันนี้ N-Max นะครับ หัวไหมมาดูกัน อุ้ย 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 แซงใครอ่ะ อืม ควันพี่อร่อยไหมน้อง อืม ดู ดู ดัน อุ้ย ไอ้นี่ แปดสิบ แน่นอนเลยเนี่ย วิ่งแบบเนี้ย โอ้ ได้ได้เท่าๆกันเลยนะครับ โอ้ แดกครับ สวยๆบ้าแดกชิวๆไปครับ มาอีกรอบครับ ไปยก ไปยก ยก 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 นี่ เฮ้ย เดี๋ยวผมทำแบบสายยกให้ดูไหมแบบยก ยกแบบยกยาวๆเลยอ่ะ เฮ้ย เคลียร์กระบะหน่อย แต่นั้น กระบะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์กระบะนะครับผม กระบะเต็มไปหมดเลย แข่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ทีมงานเคลียร์กระบะก่อน อ่า มามาเจ็ดห้า เนี่ยไป มาเริ่มสาม สอง หนึ่งไป ดัน ดันดันแล้วครับเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจะยกตลอดทางให้ดูนะครับว่าได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองยกกันดูเอาแบบยกไม่ให้ตกพื้นเลยอะดูความเร็วปลายเส้นกันดีกว่ารอบนี้จะไม่น่าจะไม่มีใครได้แดกแล้วแหละดูแล้วแรงเกิน โอ้สามร้อย สามร้อยสิบสามร้อยยี่สามร้อยสามสามร้อยสี่ครับ สามร้อยสี่สามร้อยยี่ครับคันนี้ ก็ไม่เร็วนะครับถือว่าเล่นได้นะครับอ่าเสียนัดไอดีแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะท้าชิงไป
หลุดหลุด
เอาหลุดเหรอโอเคครับก็มากันต่อเลยนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการหลุดไปครับเกมมันแคสครับโอเคเรามาต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดวลเชงกับพี่นัทกันดีกว่า ไอ ดี ห้าสิบห้านะทับดวลเชง นี่ดวลเชง ห้าสิบห้านี่คือ ไอ ดี ของผู้เล่นนะครับดูจากตรงนี้นะครับ ไอ ดี ก็คือส่วนนี้นะครับแล้วก็ ไอ ดี ห้าสิบห้าแล้วก็นี่ก็จำนวนเงินนะครับเว้นวรรคด้วยนะครับอ่ะผมแข่ง ห้าพัน แล้วกันเป็นรุ่น เอ็น อาร์ จี นะครับ มา เนิบเนิบครับเนิบเนิบรอบนี้สามสองหนึ่งไป ไป ยาวไหมวัยรุ่นนี่แดกอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงเหรอแรงเหรอเราอะแรงเหรออุ้ยแรงอ๋อไม่ได้ทำเครื่องขอโทษ ไม่ทำเครื่องครับเมื่อกี้ไม่ได้ทำเครื่องอืมมาทำเครื่องกันรอบนี้ทำเครื่อง ทำเครื่องแปดสิบนะเอามามาดิชนะมา มาชนะ นี่ดวลเชงห้าห้า เอ็น อาร์ จี ไปมา รอบนี้ผมทำเครื่องนะผมไม่อ่อนแน่นะ อ่ะไปนี่นี่จวดครับจวดจวดอืมยก ยกเหรอพี่อ่ะแรงแรงมาจากไหนอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมไหลปลายจังอ่ะทำไมไหลปลายอ่ะเอ้าโอ้โหโดนแดกนะครับรอบนี้จบกัน เอาอีกรอบอีกรอบแก้มือหน่อยวะแก้มือหน่อย เมื่อกี้ออกผมยกให้พี่ไงเมื่อกี้ถ้าผมไม่กดยกนะแพ้ไปแล้วไป รอบนี้รอบนี้ไม่ยกให้แล้วนะรอบนี้ไม่ยกให้แล้วนะรอบนี้สัดยาวเลยนะ อุ้ยไหลปลายอ่ะรถเสียนั้นไหลปลายยังวะอุ้ยไม่อ่อนให้แล้วนะรอบนี้นะอุ้ยบอกนะไม่อ่อนให้แล้วนะรอบนี้นะอีกรอบอีกรอบ
เบรกให้เบรกให้โอ้โห
อ๋อ อ้างอ้างอ้างรอบนี้มามามารอบนี้รอบนี้ มามา อืม เป็นไงจะเอาหอยแม็กดำผมมันไม่ได้แบบพี่เอาไม่ลงว่ะระดับราชาปอพี่เอาไม่ลงอยู่แล้วผมบอกเลยพี่เอาไม่ลงหรอกคนอย่างผมอ่ะของจริงบอกเลย นี่มาสัดยาวมาสัดยาวไป อุ้ยอุ้ย ไม่ต้องสงสัยว่าใครแชมป์เข้าใจไหม ไม่ต้องสงสัยใครแชมป์อ่ะพี่ชนะหกสิบหกแพ้สี่สิบสองอ่ะดูจากสกอร์กันไหมอีกรอบอีกรอบรอบนี้จบเลยเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยรอบนี้เสร็จ อืมต้องต้องชนะแล้ว ตอนนี้เสมอกันอยู่นะนี่นี่ทุกคนนี่ผมไม่อ่อนให้นะนี่ผมไม่อ่อนให้นะผมพูดจริงเลยนี่ผมไม่มีคำว่าอ่อนให้นะเนี่ยผมไม่อ่อนให้เลยนะเนี่ย ถ้าผมอ่อนผมไม่อ่อนให้นี่ผมแข่งแบบตึงมือตึงมือตึงมือเนี่ย ตึงมือตึงมือ โอเคสำหรับคันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะขอสองร้อยไลค์นะคันนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนสำหรับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม